พระพุทธองค์อุปมาว่า เหมือนมีมดเดินข้างหน้าอยู่ตัวหนึ่ง แล้วเขาเอาดาบมาจ่อที่คอ บอกว่าถ้าเธอไม่บี้มดตัวนี้ให้ตาย จะตัดคอเธอให้ร่วงจากบ่าเลย พระโสดาบันยอมคอขาดนะโยมจะไม่บี้มดนะ เราจะทำได้แค่ไหน นี่เห็นไม่ได้ครับ สเปรย์ฉีดมด ตายไม่รู้กี่ร้อย พระโสดาจะเอา อย่างนั้นได้ไหมท่านพระหา เออ พระโสดาบัน แข็งจิตใจของเราจะได้หนักแน่น จากคนอุทิศให้โมโหให้อะไรกระทบกระทั่งไม่ได้ โอ้เดี๋ยวนี้มันทำใจได้แล้ว กายใจนะโยมเนี่ยศึกษาที่นี้แหละ ไม่ต้องไปศึกษาที่ไหน ศึกษาที่อายตนะภายนอกภายในนี่แหละ ศึกษาที่กายาวานาคือพร้อมทั้ง ทั้งสัญญาและใจครองเนี่ยแค่นี้
ก็อย่างผมเลยก็ได้ มันตระกูลเดียวนะ เพราะมันจะตระกูลเดียวกันนั่น
ล็อกล็อก
นี่ไม่ใช่กล้องนะ
ล็อก ล็อก
จำตอนนี้ เดี๋ยวนั่นให้จำ
เขา เครื่องเขา
จานจานจานต้อง
ครบนะครับไม่ต้องขานชื่อนะ
เครื่องเขา เครื่องเขาได้คิด
เดี๋ยวหายไปสักรูป เดี๋ยวเสียสิทธิ์นะครับ เสียสิทธิ์เปล่าๆ นะมีนะ เคยมีนะ ที่หายไป เพราะว่าเราเช็คแถวลำบาก ไม่นั่ง
เขากันนี่เดี๋ยวดูมา เต็มเป็นได้ประมาณนี้ ดูกันเต็มเป็นได้เลย